วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ฟังคะเราก็กลับมาพบกันในช่วงของการสากัจฉา หรือว่าสนทนาธรรมะในรายการธรรมรับอรุณนะคะพบกันในเช้าวันนี้หลังจากที่พบกันเมื่อเช้าเมื่อวานแล้วเป็นวันเสาร์วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ที่สิบสี่ธันวาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะวันนี้เป็นวันแรมแปดค่ำเดือนหนึ่งปีมะเมียค่ะก็จะเริ่มเข้ากลางเดือนธันวาคมจะอีกไม่นานก็จะถึงวันขึ้นปีใหม่กันแล้วนะคะค่ะไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปอย่างไรนะคะสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยก็มีรายการธรรมรับอรุณให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเป็นประจำ ทุกเช้าหลังจากที่เปิดสถานีในเวลาตีห้านะคะ ถ้าพบกันในเช้าวันเสาร์วันอาทิตย์นั้นก็ดิฉันก็จะได้มีโอกาสมาทำหน้าที่แทนผู้ฟัง ในการที่จะพูดคุยสนทนาแล้วก็ซักถามปัญหาที่ท่านผู้ฟังเขียนถามเข้ามาเป็นช่วงของการสากัจฉาคือสนทนา ธรรมะกันนั่นเองนะคะกับพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนพระอาจารย์องค์ปาฐกประจำรายการธรรมรับอรุณของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยที่ท่านก็เมตตาที่จะรับเป็นองค์ปาฐกประจำมาก็ ห้าหก ปีแล้วนะคะแล้วก็ทำหน้าที่ของท่านได้เป็นที่เคารพศรัทธาแล้วก็ผ่อนคลายความทุกข์ให้ท่านผู้ฟังทางบ้านได้เป็นจำนวนมากมายทีเดียวเพราะว่ารายการของเรานั้นอย่างที่ท่านผู้ฟังได้ทราบกันนะคะว่าไม่ใช่เสนอเป็นประจำทุกเช้าเท่านั้นแต่ว่าเราก็ได้ รวบรวมพระอาจารย์ก็มีเมตตารวมทั้งบรรดาลูกศิษย์ลูกหาต่างๆก็มีการทำซีดี ที่จะบรรจุรายการธรรมรับอรุณทุกเช้าเลยแจกให้ท่านผู้ฟังได้ เป็นของขวัญเป็นประจำทุกปีโดยเสมอมานะคะซึ่งปีนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะแจก ซีดีรวบรวมเรียบร้อยเลยก็มีประมาณเจ็ดแผ่นแล้วก็มีแผ่นแถมด้วยในปีนี้อย่างที่ท่านผู้ฟังทางบ้านหลายท่านทราบจากพระอาจารย์แล้วล่ะว่าจะเป็นแผ่นแถมที่ท่านออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยคลื่น เอฟ เอ็ม แปดสิบแปด คือก็จะมีทั้งภาคภาษาไทยและภาษาอังกฤษด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรามอบให้ท่านผู้ฟังเขาเรียกว่าเป็นธรรมทานเราก็จะได้มีหูตาสว่างในด้านของธรรมะกันมากขึ้นนะคะก็เกริ่นมายาวเลยค่ะนำท่านผู้ฟังทางบ้านมากราบนมัสการพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนพระอาจารย์องค์ปาฐกประจำรายการของเรากันเลยดีกว่านะคะกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะเอ่อเช้าวันนี้มีจดหมายของสองท่านนะเจ้าค่ะที่เขียนถามเข้ามาในรายการก็คิดว่าท่านเอ่อท่านผู้ฟังที่เขียนมาทั้งสองท่านนั้นเนี่ย
เจริญพร
มีเรื่องเกี่ยวกับกรณีคล้ายๆกันดังนั้นก็มาถามรวมกันเลยแล้วก็ให้พระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนได้เมตตาที่จะสากัจฉาชี้แจงให้กำลังใจกันเลยนะเจ้าค่ะท่านแรกนั้นก็จะเป็นคุณผู้ใช้นามว่าคุณปัทวีนะเจ้าค่ะ
เจริญพร
ก็เป็นผู้ที่ ได้เขียนถามมาว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่พิการ ตาบอดนะเจ้าค่ะเนื่องจากประสาทตาเสื่อมแล้วก็ตอนที่ประสาทตาเสื่อมตอนนั้นเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยไร้ค่าไม่มีความหมายก็เลยไม่รู้จะอยู่ไปทำไมก็มีคนก็มาปลุกปลอบใจอะไรต่างๆตอนนี้สำหรับท่านผู้ถามที่ก็หลังจากที่ท่าน
อืม
รอดพ้นจากการคิดสั้นตอนนั้นเนี่ยก็ได้มา ประกอบอาชีพเป็นเกี่ยวกับเรื่องของนวดแผนโบราณนะเจ้าคะ
เต็มไป
และเผอิญได้มาฟังรายการธรรมรับอรุณของเราได้ฟังพระอาจารย์ได้เมตตา พูดคุยต่างๆนั้นก็ทำให้เกิดกำลังใจดีขึ้นขอซีดีมาด้วยก็เอานำซีดีไปรับฟังย้อนหลังก็ทำให้เกิดกำลังใจมากขึ้นนะเจ้าคะก็เขียนมา ในรายการก็เพื่อที่จะกราบขอให้พระอาจารย์นั้นได้ พูดให้กำลังใจว่าทำยังไงจึงจะเห็นคุณค่าในชีวิตดำเนินชีวิตต่อไปแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่ว่ามีคนบอกว่า ตาบอดเนี่ยไม่มีทางเห็นธรรมหรอกอย่างเงี้ยนะเจ้าคะ
อืม
ก็เป็นไปได้ไหมที่จะเป็นอย่างนั้นนะเจ้าคะก็เป็นประเด็นนี้ที่ท่านผู้ถามท่านนี้ได้เขียนถามมาก็ประเด็นนี้อยากจะขอความเมตตาพระอาจารย์ได้ชี้แจงก่อนดีไหมเจ้าคะในประเด็นที่เกี่ยวกับ การคิดสั้นแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งก็เขียนมาเช่นเดียวกันนะเจ้าคะ เป็นผู้ที่เขียนถามมาบอกว่าได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องที่ชาวนาประสบปัญหาแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการทำนาขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะนาล่มเนี่ยเราก็เลยสงสารจับใจเลยเพราะชาวนาก็มีข่าวให้เราได้เห็นนะเจ้าค่ะว่าฆ่าตัวตายผูกคอตายไปมากมายหลายหลายรายทีเดียว
อืมอืมอืม เจริญพร
คุณชาคริยานะเจ้าค่ะที่เขียนถามมาจาก ลาดกระบังกรุงเทพเนี่ยเจ้าค่ะก็เลยสงสารแล้วก็อยากจะให้พระอาจารย์นั้นเมตตาที่จะให้ธรรมะให้เป็นกำลังใจแก่บรรดาชาวนาทั้งหลายแหล่เนี่ยเจ้าค่ะว่าจะมีชีวิตต่อไป
ลาดกระบังกรุงเทพอืม
มีโอกาสที่จะสามารถมีชีวิตต่อไปมีกำลังใจในการที่จะต่อสู้ชีวิตต่อไป อย่างไรก็ขอนมัสการพระอาจารย์ได้เมตตาสากัจฉาแล้วก็ได้พูดคุยในประเด็นทั้งสองเรื่องนี้นะเจ้าค่ะได้เลยเจ้าค่ะนิมนต์เจ้าค่ะ
อืมอืม อันนี้ก็เป็นจดหมายที่มาจากคุณชาคริยาจากอำเภอจากเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร
เจ้าค่ะ
แล้วก็คุณปัทวีอันนี้ส่งมาจากจังหวัดนครราชสีมาคือโคราชนี่เอง
เจ้าค่ะ
ส่งมาจากสองที่ก็พูดถึงเรื่องของการฆ่าตัวตายซึ่งผู้หนึ่งก็มีความคิดว่าจะฆ่าตัวตายจะทำยังไงถึงจะให้เห็นคุณค่าของชีวิตแต่อีกผู้หนึ่งก็เห็นข่าวการฆ่าตัวตายของชาวนาที่ประสบปัญหาต่างๆแล้วก็เลยมีความรู้สึกสงสารจับใจ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องคนที่มีความคิดว่าจะฆ่าตัวตายซะก่อน แต่คนที่มีความคิดว่าจะฆ่าตัวตายคือจบชีวิตเนี่ย เนื่องจากประเด็นที่ว่าเขาไม่เห็นคุณค่าของชีวิตที่จะเหลืออยู่นะมีเรื่องเล่ากันมาเหมือนกันนะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งคุณใจอายุยี่สิบสองปี
เจ้าค่ะ
เขาก็คิดว่าชีวิตที่เหลืออยู่ของเขาเนี่ย ไม่รู้มันจะเหลืออีกเท่าไหร่นะ ก็คงจะต้องแต่งงานมีลูกสามีก็คงจะเป็นมีชู้แล้วก็มีอะไรไปตามเรื่องตามโลกของเขานะแล้วก็เลี้ยงหลานอะไรต่อไปชีวิตก็มีแค่นี้ก็รู้แล้วว่าชีวิตมันจะเป็นยังไง
อืมเจ้าค่ะ
มันไม่เห็นจะมีอะไรเลยเขาคิดว่างั้น นะก็เลยฆ่าตัวตาย
เจ้าค่ะ
ผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบสองปีก็มีความคิดว่าอย่างนี้
อืมเจ้าค่ะ
ก็เนื่องจากว่าความที่ไม่เห็นคุณค่าของชีวิตที่เหลืออยู่ก็เลยฆ่าตัวตายซะหรืออย่างกรณีบางคนที่ประสบ ปัญหาทางร่างกายเช่นเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะเจ็บปวดมากคิดว่าตายดีกว่า นะตายดีกว่าอยู่เพราะว่าอยู่ไปแล้วมันไม่มีคุณค่าอะไรมีแต่เจ็บกับเจ็บอย่างนี้เป็นต้นนะมีแต่มองไม่เห็นกับมองไม่เห็น
อืม เจ้าค่ะ
นะหรือว่ามีแต่ทุกหนี้กับหนี้ นะมันไม่มีคุณค่าอะไรที่จะมีความสุขมีความอะไรอย่างนี้ เออเราเราจะไปอยู่เพื่ออะไรก็ตายซะ นะเขาก็เลยไม่เห็นคุณค่าของชีวิตที่มีความอยู่กันการตัดสินใจตรงนั้นของเขานะก็ด้วยเหตุผลลักษณะนี้ทำให้ฆ่าตัวตาย
อืมเจ้าค่ะ
นะซึ่งถ้าเผื่อว่าเราพิจารณาตามตามกระบวนการความคิดนะคุณเตือนใจนะคือถ้าเราหนึ่งบวกหนึ่งได้สองพิจารณาตามตรรกะนะว่าเอาของนี้ไม่มีประโยชน์แล้วจะมีไว้ทำไมก็โยนมันทิ้งซะ
อืม อืมเจ้าค่ะ
เอาก็ชีวิตฉันไม่มีประโยชน์ฉันจะอยู่ทำไมฉันก็ตายซะ นะก็คิดอย่างนี้ นะซึ่งความคิดอย่างเนี้ยเป็นความคิดที่ว่าคุณมองจากมุมที่คุณเห็นว่าชีวิตไม่มีคุณค่ามองจากมุมที่คุณเห็นอยู่ตรงนั้นมองจากสถานการณ์ที่เราอยู่ตรงนั้นนะเช่นหนี้สินที่ท่วมทับนะเช่นสภาพร่างกายที่เป็นอยู่เช่นเวลาที่มันจะเหลืออยู่มันจะเกิดอะไรขึ้นนะมองเห็นอยู่ทางเดียวว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นไม่ใช่
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะการที่เห็นว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงนะมีหนี้สินเท่านั้นท่วมทับนะอย่างอื่นไม่มีทางเลย นะหรือว่าชีวิตฉันก็เป็นอย่างนี้นะมีลูกมีผัวแล้วก็ตายไปก็แค่นี้หรือชีวิตฉันก็ยิ่งมองไม่เห็นพิการไปตลอดชีวิตก็มีเท่านี้เท่านี้จริงเท่านั้นอย่างอื่นไม่จริงเลยอย่างอื่นฉันไม่ได้คิดถึงเลยทิฏฐิแบบเนี้ยเป็นมิจฉาทิฏฐิคุณเตือนใจ
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
นะคนที่ตายไปแบบเนี้ยตายแบบไร้ค่ามาก
เจ้าค่ะ
อาจจะต้องพูดอย่างนี้นะเพราะอะไรเพราะต่อให้คุณตายด้วยการที่คุณจงใจฆ่าตัวตายคุณไม่เห็นคุณค่าในชีวิตนะสมมติเราไม่เห็นคุณค่าในชีวิตนะถ้าเราไม่เห็นคุณค่าในชีวิตแล้วคุณตายไปตายไปด้วยการที่ใช้อาวุธอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยการกระทำของตัวเราเองหรือตายไปจากอุบัติเหตุนะตายไปโดยที่ตั้งใจก็ตามหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตามการตายตรงนั้นเนี่ยไร้ค่าที่สุดเลย
อืม เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าคุณไม่มีเห็นคุณค่าของชีวิตที่มีอยู่อะนะการที่เราไม่เห็นคุณค่าของชีวิตที่มีอยู่แล้วตายไปก็ตายอย่างไร้ค่า นะด้วยการไม่ว่าคุณจะใช้มีดฆ่าตัวตายกินยาตายหรือว่าคนที่แบบไม่พิการเอ้าคนที่ไม่พิการมีชีวิตอยู่มีงานทำมีพ่อมีแม่มีลูกมีหลานมีชีวิตอยู่อย่างดีแต่ถ้าคนนั้นเขาไม่ได้เห็นคุณค่าอะไรในชีวิตของเขานะแล้วเกิดเขาตายไปด้วยอุบัติเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าด้วยความแก่ชราก็ตามการตายตรงนั้นของเขาก็ไร้ค่าเหมือนกันไม่ต่างกัน
เจ้าค่ะ อืม
ไม่ต่างกับคนที่ฆ่าตัวตาย
เจ้าค่ะ
หรือแม้แต่คนที่แก่ตายคนที่แก่ตายอาจจะอายุแปดสิบ เก้าสิบหรือร้อยปีแต่คนที่อายุแปดสิบ เก้าสิบหรือร้อยปีแก่จะตายอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็ไม่ได้เห็นคุณค่าของชีวิตที่ตัวเองทำมาหรือมีอยู่หรือจะทำอะไรต่อไปได้ไม่เห็นคุณค่าตรงนั้นแล้วตายไปก็ตายอย่างไร้ค่าเหมือนกันไม่ต่างกันไม่ต่างกันว่าเขาจะฆ่าตัวตายหรือไม่ต่างกันว่าเขาจะตายตามอายุหรือไม่ต่างกันว่าเขาจะตายด้วยอุบัติเหตุไม่ต่างกัน
เจ้าค่ะ
นะเพราะว่าเป็นการตายอย่างไร้ค่า
เจ้าค่ะ
นะแต่ว่าชีวิตของเราไม่ได้มีเท่านี้คุณจะเข้าใจไหมมันไม่ได้ออกมาอย่างเดียวอย่างที่ว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นไม่ใช่
เจ้าค่ะ
นะการเห็นเช่นนี้เป็นความเห็นที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่ามันมีอย่างอื่นที่มากกว่าอย่างนั้น เอาอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นว่าถ้าเรานั่งฟังรายการวิทยุนี้อยู่เอาแค่เรานั่งฟังรายการวิทยุนี้อยู่นะ
เจ้าค่ะ
อ่าแล้วเกิดมียุงมากัดเรานะสมมติมียุงมากัดเราเราจะไปตียุงเนี่ยเราจะไปตียุงเอ๊ะเราก็คิดว่าไม่ตียุงแล้วกันให้ชีวิตยุง นะชีวิตยุงสำหรับเราเนี่ยอาจจะไม่มีค่าอะไร แต่ชีวิตยุงสำหรับลูกยุงนะคุณใจ ชีวิตยุงสำหรับลูกยุงเนี่ยมีค่ามาก
อืมเจ้าค่ะ
นะคือมันหาค่าไม่ได้สำหรับลูกยุงถูกไหม หรือว่าเราไปปล่อยปลาปล่อยปลานะปลาอาจจะไม่ได้มีชีวิตไม่ได้มีค่าอะไรมาก แต่ว่าชีวิตปลาสำหรับลูกปลาเนี่ยนะที่มันจะได้ประโยชน์จากการที่มันรอดไปแล้วดำรงชีวิตอยู่ได้เนี่ยมีค่ามากนะค่าตรงนั้นเนี่ยหาค่าไม่ได้
เจ้าค่ะ
หาค่าไม่ได้ หรือแม้แต่การที่เราทำความดีอย่างใดอย่างหนึ่งนะเช่นช่วยเด็กข้ามถนนนะมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะมีใจที่มีเมตตากรุณามีใจที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไอ้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีใจเมตตาเผื่อแผ่นะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นคุณธรรมที่หาค่าไม่ได้ นะเป็นคุณธรรมที่ดีนะนี่เป็นคุณค่าที่มีอยู่ในชีวิตเราเล็กๆน้อยๆตรงนี้เราเห็น หรือขนาดว่าเราคุณไปใส่บาตรนะถ้าคุณไปใส่บาตรทัพพีหนึ่งแต่คุณอาจจะไม่ได้ใส่บาตรก็ได้คุณอาจจะเอาเงินไปช่วยสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า นะให้เขาดำเนินต่อไปได้อีกสักวันหนึ่งเนี่ยสมมติคุณใส่บาตรแล้วก็ยืดอายุพระสงฆ์ไปได้วันหนึ่งถามว่าอายุพระสงฆ์ที่ยืดไปได้วันหนึ่งเนี่ยมีค่าเท่าไหร่
ก็จะประมาณการไม่ได้นะเจ้าคะ
มันไม่สามารถที่จะนับเป็นเงินได้นะเพราะว่าแค่เราสละทรัพย์เป็นข้าวทัพพีหนึ่งใส่ลงไปในบาตรพระกินข้าวไปใส่ปากแล้วนะแล้วถ้าเผื่อว่าท่านนั่งสมาธินะจิตรวมลงเป็นอารมณ์เดียวมีใจเย็นสนิทจากอกุศลธรรมทั้งหลายเห็นธรรมะใดๆบรรลุธรรมะขั้นใดขั้นหนึ่งธรรมะที่ท่านบรรลุนั้นชีวิตที่ยืดต่อไปอีกวันหนึ่งนั้นหาค่าไม่ได้นะคุณเตือนใจ
เจ้าค่ะ
นะมีค่ามาก
คือมีค่ามากเหลือเกินเจ้าค่ะ
ใช่หรือแม้แต่เราช่วยเด็กกำพร้าช่วยเด็กกำพร้านะให้เขามีชีวิตยืดต่อไปอีกวันหนึ่งไอ้วันหนึ่งที่เขายืดต่อไปนั้นเขาอาจจะเห็นคุณค่าใดๆในชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่งการที่เขาเห็นคุณค่าในชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่งทำความดีขึ้นมาได้ความดีคุณค่าตรงนั้นที่เกิดขึ้นมาหาค่าไม่ได้นะคุณเตือนใจ
เจ้าค่ะ
จากการที่เราแค่ให้ทานเท่านั้นเองนะให้ทานเท่านั้นเอง แล้วทานการกุศลไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งที่คุณทำเนี่ยนะที่คุณทำนะคุณเกิดทำเข้าไปทำไปเรื่อยๆนะบุญนี้ก็สะสมไปสะสมไปพอสะสมไปเรื่อยๆแล้วเออถ้าเราถึงการหมดอายุจริงๆเราได้ไปสวรรค์ นะการที่เราได้ไปสวรรค์ตรงนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่หาค่าไม่ได้นะคุณเตือนใจ นะมีคุณค่ามากความดีตรงนี้
เจ้าค่ะ
นะอาตมาพูดตรงนี้เพื่อที่ต้องการจะบอกว่าคุณค่าของชีวิตของเราเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่ว่าเรามีอะไรที่เป็นสิ่งของภายนอก ไม่ใช่อยู่ที่ว่าเราจะต้องมีอวัยวะครบสามสิบสองบริบูรณ์ไม่ใช่อยู่ที่ว่าเราจะต้องมีเงินมีทองมีบ้านร่ำรวยสวยหรู เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่แตกทำลายไปได้มันไม่มีค่าเลยพวกนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีค่าเลยถ้าเราคิดว่าเรามีชีวิตอยู่เพราะคุณค่าที่เรามีอวัยวะครบสามสิบสองเราคิดว่าเรามีชีวิตอยู่เพราะว่าเราจะต้องมีเงินมีทองนะร่ำรวยขึ้นมามีหน้ามีตาการมีชีวิตอยู่ของคุณแค่นี้มันไร้ค่าสิ้นดี
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แต่คุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นไงคุณใจ
เจ้าค่ะ
คุณค่าของคนมันอยู่ที่ว่าคุณทำความดีหรือเปล่า เพราะว่าความดีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันหาค่าไม่ได้นะ หาค่าไม่ได้อย่างกรณีของถ้าเราทำความดีเราได้ไปสวรรค์การไปสวรรค์นั้นหาค่าไม่ได้เราได้ทำความดีอย่างใดหนึ่งเป็นการยืดอายุพระสงฆ์ก็ตามเป็นการช่วยเหลือสังคมก็ตามความดีที่เกิดขึ้นตรงนั้นเนี่ยหาค่าไม่ได้นะ
เจ้าค่ะ
แล้วถามว่าถ้าคุณเป็นหนี้คุณทำความดีแบบนี้ได้ไหมให้ทานได้ไหมรักษาศีลได้ไหมเจริญภาวนาได้ไหม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ได้นะได้คุณตาบอดคุณทำได้ไหมทำความดีแบบนี้
เจ้าค่ะ ทำได้เจ้าค่ะ
ทำได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณค่าของชีวิตของเราเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าเราได้ทำความดีซึ่งความดีเนี่ยไม่ว่าคุณจะตาบอดคุณก็ทำความดีได้ซึ่งความดีไม่ว่าคุณจะเป็นหนี้คุณก็ทำความดีได้ไม่ว่ารูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนั่นคือสิ่งที่หาค่าไม่ได้นั่นคือสิ่งที่จะรักษาเราเนี่ยไปตลอดชั่วกาลนานเพราะความดีที่มีเกิดขึ้น
อืม เจ้าค่ะ
นะความดีที่มีเกิดขึ้นตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นคุณค่าของชีวิตที่เราดำรงอยู่ไม่ว่าดีด้านใดด้านหนึ่งที่เราทำกับตัวเองก็ตามแต่คนที่ไม่เบียดเบียนตัวเองก็ชื่อว่าทำความดีกับตัวเองคนที่นั่งสมาธิเจริญภาวนาจะหลับตาลืมตาตามองเห็นตามองไม่เห็นมันก็ต้องใช้ตาใจในการเห็นตาใจในการที่จะรับแสงสว่างแห่งธรรมะได้นะ อย่างคนที่เรียกว่าหรือคนที่ว่าพิการด้านใดด้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นทางตาทางหูหรือทางกายนะเขาจะเห็นแสงสว่างได้ก็ต้องใช้ตาแต่จะบอกว่าไม่มีตาไม่ใช่มันก็ต้องใช้ตาพระพุทธเจ้าเคยบอกไว้คุณเตือนใจนะพูดถึงคนที่มีตาข้างเดียวคนที่มีตาสองข้าง
เจ้าค่ะ อืม
นะคนที่มีตาข้างเดียวเนี่ยคือเห็นทางลู่ทางในการที่จะสร้างทรัพย์สินหาปัจจัยสี่ต่างๆขึ้นมาได้ นี่คือคุณมีตาข้างหนึ่งละเพราะฉะนั้นการที่เรารู้จักว่าเราทำอาชีพใดอาชีพหนึ่งขึ้นมานั่นแสดงว่าคุณมีตาข้างหนึ่ง
เจ้าค่ะ
นะตาอีกข้างหนึ่งคือรู้ว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล นะรู้แล้วทำสิ่งที่เป็นกุศลละสิ่งที่เป็นอกุศลนั่นคือมีตาข้างที่สอง
อืมเจ้าค่ะ
นะเราก็มีสองตาแล้วนี่เพราะว่าเรารู้จักทำมาหากินหนึ่งสองเรารู้จักในการที่จะหลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นอกุศลทำสิ่งที่เป็นกุศล นะในทางตรงข้ามนะคนที่แบบว่ารู้แต่การทำมาหากินแต่ไม่รู้สิ่งใดเป็นกุศลไม่รู้สิ่งใดเป็นอกุศลนะอันนี้ถือว่ามีตาข้างเดียวตาบอดข้างหนึ่ง
อืมเจ้าค่ะ
นะส่วนคนที่ตาบอดสองข้างเลยก็ไม่รู้จักทำมาหากินด้วยนะไม่รู้จักสิ่งใดเป็นกุศลอกุศลด้วยอันนี้ต่อให้เขามีตาที่แบบเป็นลูกตาเนี่ย นะจับต้องได้มองเห็นแสงเห็นสี
มีตาเนื้อเนี่ยนะเจ้าค่ะ
มีตาเนื้อเนี่ยก็ถือว่าตาบอด
เจ้าค่ะ
แต่คนที่ถึงแม้ตาบอดแต่ถ้ารู้จักทำมาหากิน นะนี่คือมีตาข้างหนึ่งรู้จักทำมาหากินด้วยแล้วรู้จักที่จะละอกุศลสร้างกุศลด้วยมีตาสองข้าง
อืมเจ้า
แล้วยิ่งถ้ารู้อริยสัจสี่ด้วยแม่นี่มีตาสมบูรณ์ อันนี้เป็นพุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าบอกไว้นะคนที่มีตาสมบูรณ์เนี่ยคือคนที่รู้อริยสัจสี่ ดังนั้นการรู้อริยสัจสี่ทำให้ตาเปิดขึ้นตาเปิดขึ้นซึ่งตรงนี้คือดวงตาธรรมจักษุคือตาคือธรรมะ แล้วคนที่มีชีวิตอยู่อย่างนี้นะคุณเตือนใจ ชีวิตของเขาเนี่ยมีมีอยู่อย่างมีค่า นะถ้าเขาตายไปตรงนั้น นะเขาตายด้วยการที่อุบัติเหตุก็ตามหมดชีวิตก็ตามการตายของเขาตรงนั้นก็เป็นการตายอย่างมีคุณค่า นะหรือว่าคุณอาจจะป่วยหนักขนาดที่เรียกว่าหมอไม่รับรักษาแล้ว
เจ้าค่ะ
นะการตายตรงนั้นถ้าคุณมีชีวิตอยู่อย่างมีค่าการตายตรงนั้นก็เป็นการตายที่มีค่า
อืม เจ้าค่ะ
นะซึ่งซึ่งอาตมาต้องเตือนนะว่าคนที่โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยเจอปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ว่าจะปัญหาชีวิตในเรื่องหนี้สินปัญหาชีวิตในเรื่องสุขภาพปัญหาชีวิตในเรื่องร่างกายต่างๆเนี่ยแล้วเกิดความท้อแท้เห็นว่าชีวิตนั้นไร้ค่าการตายตรงนั้นเป็นการตายอย่างไร้ค่าจริงๆสมควร
เจ้าค่ะ
นะเพราะว่ามันมันไม่เห็นคุณค่านี่ แต่ถ้าเราเห็นคุณค่าของชีวิตที่เราเหลืออยู่สั้นก็ตามมากก็ตามไม่รู้ล่ะ
อืมเจ้าค่ะ
นะเพราะว่าคนที่คิดว่าตัวเองอาจจะยังมีชีวิตอยู่ต่อไปแต่ว่าอายุสั้นก็มี นะถ้าเราเห็นคุณค่าของชีวิตที่เหลืออยู่นาทีหนึ่งสองนาทีนะไอ้นาทีหนึ่งสองนาทีตรงนั้นก็เป็นการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า
เจ้าค่ะ
นะซึ่งคุณค่าที่เกิดขึ้นตรงนี้คือการได้ทำความดีอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ทางกายก็ทางวาจาไม่ทางวาจาก็ทางใจล่ะ นะเพราะว่าใจที่ถ้าเป็นใจที่แค่ว่าเราตั้งเอาไว้ในการที่จะระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใจนั้นเนี่ยก็เป็นใจที่มีคุณค่า
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อาตมาต้องการให้คุณใจเปรียบเทียบหรือว่าท่านผู้ฟังเปรียบเทียบก็ได้ระหว่างคนที่หนึ่ง นะจิตใจที่มีกักขระด่าว่าคนนั้นคนนี้ นะจิตใจเป็นแบบนี้นะแล้วก็ปากก็แบบพ่นไฟด้วยนะการกระทำก็ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์
เจ้าค่ะ
นะกับคนที่สองนะเป็นการกระทำที่แบบว่าสูงดีนะพูดดีคิดดีทำดีใจมีความรักความเมตตานะพูดสิ่งใดที่ก็สร้างสรรค์สังคมการกระทำนั้นก็เป็นไปเพื่อการไม่เบียดเบียนคนอื่นเอื้อเฟื้อคนอื่นสองคนนี้ คนไหนมีค่ามากกว่ากัน
คนที่สองนะเจ้าค่ะ
คนที่สองนะเพราะว่าเขาทำความดีถูกไหมคนที่หนึ่งเนี่ยไม่มีค่าเลยการเป็นอยู่ของคนที่เป็นแบบนี้คุณเตือนใจมันไม่ดีนะมันไม่ดีมันมันมันเป็นการอยู่ที่ไม่มีประโยชน์นะตายไปซะยังจะดีกว่าคนแบบนั้นนะคนแบบนั้น
เจ้าค่ะ อืม อืมอืม เจ้าค่ะ
อ่าคือบางคนก็อาจจะคิดว่าคนตายไปแล้วคนแบบนี้ตายไปเนี่ยแผ่นดินสูงขึ้นด้วยใช่ไหม
อา เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
แต่ในขณะที่คนที่สองที่มีการพูดดีคิดดีทำดีนะการอยู่ของเขาเนี่ยมีประโยชน์นะการอยู่ของเขาที่มีประโยชน์การที่เขาตายไปเนี่ยแหมคนอื่นก็ยังคิดถึงยังระลึกถึง คนอื่นยังคิดถึงการระลึกถึงนั่นเป็นความดีความงาม นะการตายของเขาก็ยังเป็นสิ่งที่ดี นะเป็นสิ่งที่ดียังเป็นสิ่งที่คนก็ยังแซ่ซ้องสรรเสริญ
เจ้าค่ะ
นะถึงแม้ตัวเราเองนะทำสิ่งที่ดีอย่างนี้ตายไปเราก็ยังได้สิ่งที่ดีมีการไปสวรรค์มีการไปที่ที่จะเป็นสุคติเป็นต้น
เจ้าค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนคุณค่าของคนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่สิ่งของภายนอกคุณใจ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณมีเงินเท่าไหร่
ค่ะ
มันไม่ได้อยู่ว่าคุณมีหนี้มากหรือมีหนี้น้อยหรือมีสินทรัพย์มากหรือมีสินทรัพย์น้อยมันไม่ได้อยู่ที่คุณมีแขนขาครบไหมมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณมีสุขภาพดีหรือสุขภาพไม่ดีเพราะเรื่องนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดาอยู่แล้ว มันมีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดาอยู่แล้วบางทีมันก็ดีให้บางทีมันก็ไม่ดีให้ความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนเรานะคุณเตือนใจ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
คือถ้าเราจะไปคิดโทษว่าเป็นเพราะดินฟ้าอากาศ นะถามว่าเราจะไปรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งได้เนี่ย สิ่งอะไรไปเป็นผู้รู้สึกสิ่งอื่นๆภายนอก
ก็คือตัวเราเองนะเจ้าค่ะ จิตใจของเรา
จิตใจของเราจะไปเป็นผู้ที่รู้สึกสิ่งต่างๆที่มากระทบถูกไหมเช่นคนนี้เขาพูดอย่างนี้กับเรา
เจ้าค่ะ
หรือว่าอาหารรสชาติมันเป็นอย่างนี้ผ่านทางลิ้นหรือว่าดินฟ้าอากาศมันเป็นอย่างนี้มันก็ผ่านมาจิตใจของเราจะเป็นผู้ที่ไปรู้สึกได้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะจิตใจของเราเองจะไปเป็นผู้ที่รู้สึกสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับภายนอกใครเป็นผู้ที่จะควบคุมจิตใจของตัวเราเอง
ตัวเราเองเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้สึกสิ่งใดสิ่งหนึ่งในภายนอกได้เนี่ยมันก็เป็นที่ตัวของเราเองเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปรู้สึกสิ่งใดสิ่งหนึ่งตามสิ่งที่เป็นภายนอกแล้วให้สิ่งที่เป็นภายนอกมากำหนดความรู้สึกของเราเนี่ยอาตมาคิดว่าไม่ถูกต้อง
อืมเจ้าค่ะ
มันเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องว่าเราจะให้สิ่งภายนอกมาเป็นตัวกำหนดในการที่จะเรารู้สึกสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันฟังแล้วมันขัดขัดกันนะเพราะว่าไอ้ใครล่ะเป็นผู้ที่มารู้สึกก็ตัวเรานี่นาก็ในเมื่อตัวเราเป็นผู้ที่รู้สึกสิ่งใดสิ่งหนึ่งในภายนอกแล้วสิ่งภายนอกมันจะทำให้เราไปรู้สึกสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันมันไม่ใช่
เจ้าค่ะ มันไม่ควรนะเจ้าค่ะเราควรกำหนดขึ้นที่ใจของเราเอง
มันมันไม่ถูกต้อง ถูกต้องเราจะกำหนดตรงนั้นได้อย่างไรเราจะกำหนดความรู้สึกตรงนี้ที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราได้อย่างไร
เจ้าค่ะ
ตรงนี้เราจึงต้องมีสติ นะว่าสุขก็มีทุกข์ก็มีในโลกนี้เนี่ยนะ ประเด็นตรงนี้มันก็คือว่าเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งนะที่เกิดขึ้นที่ใจของเราเนี่ยเกิดขึ้นที่ใจของเรานะมันมันเป็นผลมาจากสิ่งกระทบในภายนอก นะสิ่งที่มากระทบในภายนอกเนี่ยมันจบตั้งแต่ตอนที่มันเข้ามาอยู่ในใจของเราแล้วนะคุณใจนะ มันมากระทบในใจของเรานี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นในใจของเรา นะถ้าเราจะให้มีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่าได้ เวทนาที่เกิดขึ้นในใจของเรานะถ้าเป็นสุขเวทนาและเราลุ่มหลงเพลิดเพลินในความสุขที่เกิดขึ้นตรงนั้น การที่เราลุ่มหลงเพลิดเพลินในความสุขที่เกิดขึ้นตรงนั้นนั่นเป็นสิ่งที่เป็นอกุศลธรรม ชีวิตของการที่เรามีอยู่ณตรงนั้นมันไม่มีค่าเลยคุณเตือนใจ เพราะเราลุ่มหลงในความสุขที่เกิดขึ้น
อืมเจ้าค่ะ
แต่ถ้ามันเป็นความรู้สึกที่เป็นทุกข์ความรู้สึกที่เป็นทุกข์ในขณะเดียวกันถ้าความรู้สึกที่มาเกิดขึ้นในใจของเราเนี่ยมันจากภายนอกนะจากภายนอกนะมันมาอยู่ในใจของเราแล้วเรารู้สึกเกิดขึ้นในใจใช่ไหม เรารู้สึกเกิดขึ้นในใจเป็นความรู้สึกที่เป็นทุกข์และเรามีความขยะแขยงเกลียดชังไม่น่าพอใจสิ่งที่เป็นความขยะแขยงเกลียดชังที่ไม่น่าพอใจที่เกิดขึ้นในใจเนี่ยเป็นอกุศลธรรมนะเป็นสิ่งที่ไม่ดี
อืม
นะถ้ามันเกิดขึ้นเป็นความกำหนัดลุ่มหลงก็ตามเป็นสิ่งที่มีความขยะแขยงเกลียดชังก็ตามนั่นเป็นจิตที่ไม่ดีนะเป็นจิตที่ไม่ดีจิตที่ไม่ดีเนี่ยคือณขณะจิตนั้นเราไม่มีคุณค่านะเป็นจิตที่ไม่มีค่าเลยไม่ต่างอะไรกับคนที่คิดชั่ว
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะถ้าเป็นอย่างนี้ มีชีวิตอยู่มันก็ไม่มีค่า มีชีวิตอยู่อย่างไม่มีค่านะ แต่ในทางตรงกันข้ามในทางตรงกันข้ามเวทนาที่เกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งในจิตของเรา
เจ้าค่ะ
โลกมนุษย์เนี่ยนะสุขก็มีทุกข์ก็มีคุณใจ นะสมมติมาเป็นความสุขนะสิ่งต่างๆมากระทบภายนอกเกิดขึ้นในจิตของเราเป็นความสุขเกิดขึ้นในใจของเรา
เจ้าค่ะ
นะเราไม่กำหนัดไม่ลุ่มหลงไม่เพลิดเพลินในสิ่งนั้น นะไม่กำหนัดเพราะอะไรเพราะเราเห็นความไม่เที่ยงในสิ่งนั้นโอ้การเห็นความไม่เที่ยงนี่เป็นปัญญานะเป็นปัญญาสว่างวาบขึ้นมาใช่ไหม เป็นปัญญาสว่างวาบนี่คือมีตาคือธรรมะเกิดขึ้นแล้วนะ
เจ้าค่ะ
การสว่างวาบขึ้นมาในจิตนั้นเป็นจิตที่ดีนะมีคุณค่ามีคุณค่าคือธรรมะเกิดขึ้นในใจ นะหรือมีภาษาที่ไม่น่าพอใจมากระทบจากภายนอกมันจบแล้วนะจบแล้วเกิดเป็นเวทนาขึ้นในใจของเราเป็นความรู้สึกที่เป็นทุกข์เป็นทุกขเวทนา มีความรู้สึกที่เป็นทุกข์เกิดขึ้นแล้วนะเราไม่ขยะแขยงเกลียดชังแต่เห็นว่าความรู้สึกที่เป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นนี้มีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดาเป็นของปัจจัยปรุงแต่งอ้าวนั่นเป็นปัญญานะเป็นปัญญาเป็นปัญญาที่เกิดขึ้นมันก็สว่างวาบขึ้นมาในจิตของเรานะจิตที่มีปัญญาไม่กำหนัดลุ่มหลงในสิ่งที่น่าเพลิดเพลินใจไม่ขยะแขยงเกลียดชังในสิ่งที่ไม่น่าพอใจนะจิตที่เป็นอย่างนี้สูงนะมีคุณค่านะเพราะมีธรรมะอยู่ในใจการมีชีวิตอยู่ตรงนั้นเนี่ยมีคุณค่านะต่อให้ตายไปตรงนั้นก็มีคุณค่านะคุณเตือนใจ
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
นะคือถ้าสมมุติว่าในกรณีแรกเนี่ยคนที่มีภาษาที่น่าพอใจก็ตามภาษาที่ไม่น่าพอใจก็ตามเนี่ยแล้วเขาเกิดลุ่มหลงในภาษาที่น่าพอใจเขาเกิดขยะแขยงในภาษาที่ไม่น่าพอใจตายไปตรงนั้นนะสมมติตายไปตรงนั้นเนี่ยการตายตรงนั้นเป็นบาปนะ เป็นการตายที่ไร้ค่าเลยเพราะว่าคุณไปตกนรก
เจ้าค่ะ
คุณจะไปตกนรกกำเนิดในสารเปรตวิสัยเป็นภาษาที่ไม่ดีเพราะว่าคุณมีความลุ่มหลงมีความขยะแขยงมันจะมีลักษณะแห่งการเบียดเบียนเกิดขึ้นก็จะไปอยู่ในภพลักษณะนั้นการตายแบบนั้นไร้ค่า การตายแบบนั้นเป็นบาป
ค่ะ
นะแต่ถ้าในขณะที่เรารับรู้ภาษาใดภาษาหนึ่งนะจิตใจเราสูงนี่จิตใจเราเห็นความจริงนี่ความจริงว่าเฮ้ยมันไม่ต้องกำหนัดลุ่มหลงนะเฮ้ยมันไม่ต้องขยะแขยงเกลียดชังนี่นา
เจ้าค่ะ
ใจสูงแบบเนี้ยถ้ายังมีชีวิตอยู่ต่อไปการตอบสนองในทางวาจาการตอบสนองในทางใจนั่นเป็นสิ่งที่มีค่าเป็นสิ่งที่สูงเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าตายตอนนั้นตายตอนนั้นก็เป็นตายอย่างมีคุณค่านะตายอย่างมีคุณค่าเพราะอะไรเพราะคุณจะไปสูงนะไปในที่ที่มันจะไม่มีการคับแค้นความเบียดเบียนความเร่าร้อนก็จะเป็นที่ที่ดีการตายตรงนั้นก็ดีขึ้นมา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันเป็นอยู่ที่การที่เราอยู่ปัจจุบันตรงนี้แหละนะเราเห็นภาษาที่มากระทบในลักษณะที่จะเป็นให้เกิดปัญญาขึ้นหรือไม่การมีชีวิตอยู่ของเราตรงนั้นจะมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่าในคุณใจ
เจ้าค่ะ
อืม
ที่อาจารย์พระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนได้สักษามาทั้งหมดเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของการฆ่าตัวตายในเช้าวันนี้นี่สรุปก็คือพระอาจารย์ต้องการที่จะให้ทุกๆคนที่มีความคิดแวบขึ้นมา ว่าจะฆ่าตัวตายเนี่ยนะเจ้าคะได้เห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ถูกไหมเจ้าคะ
ถูกต้อง
ประพฤติธรรมในทางที่ถูกที่ควรและก็ได้เห็นสัจธรรมอันหนึ่งว่าชีวิตของคนเรานั้นเนี่ยก็มีทั้งสุขและทุกข์นะเจ้าคะในชีวิตหนึ่งดังนั้นเนี่ยก็ควรจะดำรงตนอย่างมีสติแล้วก็ทำคุณงามความดีต่อไปอย่าหมดหวัง เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้น อ่ะ อยู่ไปอย่างมีคุณค่า จนกระทั่งถึงวันที่เราจะสิ้นอายุขัยไป อ่ะ ตามธรรมชาติอย่างแท้จริงถูกไหมเจ้าคะ
แล้วก็ถ้ารวมถึงคนที่มีชีวิตอยู่ด้วยแต่คนที่ยังไม่ได้คิดฆ่าตัวตายแต่มีชีวิตอยู่อย่างสังกตาย
เจ้าค่ะ
มันไม่มีประโยชน์อะไรที่คุณจะมีชีวิตอยู่อย่างนั้นคุณควรจะมีชีวิตอยู่อย่างที่มีคุณค่าด้วยการทำความดีไม่ทางกายทางวาจาก็ทางใจมันจะเหลืออยู่มากหรือน้อยก็ตามบางคนมีขีดกำหนดไว้แล้วนะป่วยหนักนะหรือเป็นโรคที่รักษาไม่หายในการมีชีวิตอยู่นั้นก็มีคุณค่าบางคนอาจจะเพิ่งกำเนิดเกิดมาเพิ่งได้รับฟังรายการนี้ยังอยู่ในช่วงปฐมวัยอายุยังไม่มากอายุยังน้อยอยู่นะการมีชีวิตอยู่ที่เหลืออยู่นั้นของคุณก็มีคุณค่าบางคนจะแก่จะเข้าโรงอยู่แล้วอายุแปดสิบ
เจ้าค่ะ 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 น้อยอยู่
เก้าสิบหรือร้อยปีไอ้ชีวิตที่เหลืออยู่ตรงนั้นถ้ามีอยู่อย่างมีคุณค่ารู้ว่าจะต้องทำอะไรที่มันดีทางกายทางวาจาทางใจชีวิตตรงนั้นมีคุณค่าทันทีคุณใจ
เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ ท่านผู้ฟังคะก็ถึงเวลาที่ อ่า หลังจากที่เราได้รับฟังพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโน อ่า แห่งวัดป่าดอนหายโศกได้สากัจฉาให้แง่คิดข้อธรรมะดีๆแก่แก่เราเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาที่ดิฉันจะนำท่านผู้ฟังทางบ้านกราบนมัสการขอบพระคุณและกราบนมัสการลาพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนแห่งวัดป่าดอนหายโศกกันแล้วนะคะ พรุ่งนี้เช้ากลับมาพบกับรายการธรรมรับอรุณและฟังพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนได้เมตตามาชี้แจงแสดงธรรมที่เป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังเหมือนเช่นเคยค่ะ ในหัวข้อของวันจันทร์ก็คือปริยัติที่ไม่เป็นงูพิษนะคะ สำหรับเช้าวันนี้ก็ขอนำท่านผู้ฟังกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลาพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนและพระเดชพระคุณหลวงพ่อดอกเตอร์สะอาดทิโตภาโสหรือท่านพระครูสิทธิปภากรท่านเจ้าอาวาสวัดป่าดอนหายโศกตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเพียงแค่นี้ค่ะกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลาเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เชิญพร
สาธุเจ้าค่ะ